สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu D-Max เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Isuzu D-Max นะคะ เป็นยาง Toyo Tire รุ่น ST3 ไซส์ 265/60 R18 สำหรับ Isuzu D-Max ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Toyo Tire รุ่น ST3 ไซส์ 265/60 R18 นะคะ เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นแท้ สำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Isuzu D-Max มากๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ